เข้ามาครึ่งหลังกัน ก็แมตช์นี้จะเป็นแมตช์
เข้ามาอัดทีหลัง
ฮะ
เขาพิมพ์ว่างั้นอะ
เดี๋ยวมึงค่อยเข้ามาแล้วกัน ห้อง830ห้องเดิม พาร์ท 7766รีบเข้ามาสัตว์หนีไป
เออ
AK ชิบหาย
<laughs> กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห BBCC ลงก่อนแล้วแมตช์นี้
กูลังเป็นไอ้นี่เลยอะกำลังเป็นโอลิงเลย เพิ่งขัดอารมณ์โอลิงอยู่
โอ้โห อ้าว BBCC กู ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห แย่ครับ BBCC
เฮ้ยไปว่าเขา BBCC ได้ยังไง
เอาตัวรถ
เขาไม่ <laughs>
ชื่อ
BBC ด่ะ
ทงนี้ครับ
อ๋อ ชื่อผิดตัว
โอ้ย
คนละคนกัน
โอ้ตอนนี้จับตัวได้แล้วครับสำหรับทงนี่ครับยาวแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหมีเตะอันกระแพงครับเล็กน้อยครับ โอ้โหสวิปกำแพงครับ โอ้โห โอ้โห
โอเคชนะ
รู้สึกจะใส่เพเตะด้วยครับ
อ๋อห้องอะไร
830
ใส่ในไว้ด้วย เอาเรื่องวะ
รอดูครับว่าเขาจะเข้ายังไงครับตอนนี้
กอ คิกกอคิก ชาวบ้านเรียกกอคิก แต่ก่อนขายเท่าไหร่ละ2,000 G
ตอนนี้ก็200
เดี๋ยวนี้ให้ฟรีเครื่อง บอกเลย
<laughs>
ให้ฟรีกูเครื่องอ่ะ
โอ้ยแค่แบบใส่ไม่โดนครับสูงเกินครับ
ทำมาแล้วฮะ AK มา
โอ้โหดูครับอ้าวเสยครับ
อ่าผมว่ามีสิทธิ์นะ
หมัมเข้าให้
ผมว่ามีสิทธิ์นะ เฮ้ยรู้สึกว่าชิโบเป็นชิโบฟ้า
ไม่รู้ โอ้โห
รู้สึกว่าชิโบ
ทงนี่ก็ อ้าวโซเกตเอาโซเกต
อ๋อ เฮ้ยชิโบส้มแหม
ต้องฮิวแล้วครับจังหวะนี้ทวงนี่ครับถ้าไม่ฮิวนี่แย่ครับ
เปิดโอกาสให้ฮิวฮะ
ฮิวดิครับ
ฮิวสิยังอีกยังไม่ฮิวอีก <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะหัวเรียบร้อยแล้วไม่ฮิวจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> คูลดาวอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่า อ้าว อันติเจอติด โอ้โหโอ้โห
โอ้เชิงดีเหลือเกินนะ
แดดรัวๆครับ
โอ้มีต่อยแบบอ๋อ
อ้าว <laughs> เอางูอ้าว
อ่า
ฮิวดิครับ โอ้มาฮิวตอนนี้
ไม่ฮิวทำตอนนี้ฮะ
รู้สึกเหมือนจะคูลดาวอยู่นะครับก็
อ๋อ
ช่วยไม่ได้นะ
อ๋อเขารีบกลับบ้านนะฮะอ๋อ
<laughs> รีบกลับบ้านนะ
รีบกลับบ้านแต่แบบถ้าไม่ตายเดี๋ยวเล่นแมตช์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยาวอะไรประมาณนี้
ยาวแม่ว่าประมาณนี้ ดึกแล้ว
อ๋อ
ว่าโซอีท
โซอิท
เอ็มโพเลียม
โพเลียมเจอการหลวนะฮะเป็นเบดแดนเซอร์
นะรัว ว่าสายเป็นสายผู้ยำผู้ยีกันอยู่เลยนะสาย
อืม
อ๋อ
อ๋อ เชิงดีครับ
ใช่พี่ เกือบปะเกือบปะ
ผีกาโซเกตนะเปล่าครับ
ไม่นะ ฉลาดผีอะ
อ๋อโอ้โห
ฉลาดกับโอพีเอผมอีก
<laughs>
โอพีเอผมรีบวิ่งทางตรงนะรีบไม่เบี่ยงบีแบบเลี้ยว
เร็ว
เออ
ๆยีดโอ้โห
อ้าวร่วงว่ะ
เกือบไปครับ สำหรับการหลัว
โดนแล้วโดนแล้วฮะ ผมว่าโดนแล้วล่ะผมว่าโดนแล้วล่ะ
พาสซีฟครับไปแล้วครับ
พาสิ
อ้าวเรียบร้อยครับ
เอาหลุดฮะ
การหลัวจับตัวได้แล้วครับโอ้โห
ดูฮะดูฮะว่าเขาการคอมโบของเขาจะหลุดหรือไม่
นี่ครับ
หลุดไม่หลุดฮะ
เต้นครับ อ้าวไม่หลุดครับ
ไม่หลุดฮะไม่หลุดฮะไม่หลุดฮะ
โอ้ดันเบดครับ บาบอุ้ย
คอมโบเดียวตายฮะ
เจเนอรัลดันเบดนี่แรงจริงนะ นี่แค่ของเป็นเบดนะถ้าเป็นสปิริตนี่ขนาดไหนครับคุณก้อง
ว่า คือเกินครึ่งหลอดนะฮะเคยโดนไปแล้วฮะ
ทุบทีนี่กลับดาวอังคารเลย
ครับผม คือไม่ต้องคิดอะไรแล้วคือแบบเอาเลยเอาเต็มที่
ทุบไหนๆก็ทุบโดนแล้ว
อะไรแล้วไม่หลบแล้วไม่หลบแล้วกลัว มีอะไรก็ไม่หลบมีคงไม่ขอนไม้แล้วผมก็ไม่หลบแล้ว
ทางฝั่งผู้ท้าชิงส่งซาดิชลงมานะ
นะ เอาสาย รัวสายรัวเนาะสู้กัน
สาย
สายตัดรัวตัดรัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงล่ะ
โอ้โหเจอโอ้โหโอ้ไปไง
เจาะเกาะนิดนึงอะ
แล้วก็พลาดไปเล็กน้อยนะทีนี้ ตัดไป
ฟินิชไม่โดนครับ
รอเลสครับรอเลส
ฝั่ง
รอเลสรอเลส
การหลัวก็รออ้าวผมไม่ล้มครับ อ้าวแย่แล้วครับ
อ้าวยาวฮะ
ซาดิชแจกไพ่แล้วครับบ๊อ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 บ
รู้สึกว่าจะเบานะได้แฮกกิ้งหนึ่งดี
อัพน่าจะอัพหนึ่งนะ
เฮ้ยโอ้โหไปไงเป๊ะ
อีเคาน์เตอร์ โอ้โห
เฮ้ยคนนี้โหดอยู่นะ มูนไลท์ใช้เป็น
อ้าวโหทำไมไม่แข็งนะครับไม่ล้มเลย
ไม่แข่งงานแบบอมตะ
อ๋อ
น่าจะอมตะมาเยอะวัฒนา damage หลักของดาบน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็น parry นะ
อ้าว
เลดอะไรก็ใช้ยากนะฮะแต่ parry เนี่ยโหกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างกับพงหวินนะ
<laughs>
มันก็จะเป็น skill ที่มีประโยชน์ คือแต่ก่อนนี่ใครใส่หมัดนี่ถือว่าลาวนะดาบ
ตอนนี้น่ากลัว
เดี๋ยวนี้ใครใส่นี่โหกลัวพี่ผาย
<laughs>
ใส่แล้วขนลุกเลย
แต่ตอนนี้ซาดิสโดนแล้วครับ
เฮ้ยมีหลุดกันน่ะ
อ้าว กาหลัวโอ้โห
ดาบค่อนข้างมี passive ที่เยอะกว่านะฮะอาจจะ
จะรอดไหมครับ
มีสิทธิ์รอดได้ง่ายกว่า
ครับผม
ผมว่าไม่รอดแล้วล่ะ PVP แล้ว
โอ้โห
ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวแพรรี่กูยังเคลียร์แพรรี่อยู่
อ้าว
อ้าวเรียบร้อย
เก็บไป 2ครับสำหรับการหลัวครับ
ผมว่ามีสิทธิ์แพ้นะฝั่ง ทีมอะไรนะฮะ
ทีมผู้ท้าชิงเหรอครับ
ครับผม ครับมึงก็ลืมใช่ไหมฮะกูรู้ว่ามึงก็ลืมใช่ไหมฮะ
ก็ยังไม่แน่ครับ <laughs> เรียกผู้ท้าชิงแล้วกัน
ไม่ต้องพูดเลย
ก็ตอนนี้ก็ 3-3เท่ากันแล้วครับก็
มีติ๊ก มีติ๊กแต่ติ๊กมาฮะโอเค
แม่นางเอาอีนะฮะ
เอาอีลงนะ
สายอะไรเอ่ยครับ สาย sniper นะ
ตัวไหนฮะ รู้สึกว่าตุ้มตุยเหลือเกินนะ หุ่น
เป็นอะไรกับชุดนี้ครับผมเห็นใส่กันเยอะเหลือเกิน
<laughs> หรือว่าแถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฮะ
อ๋อตุกตุย
เนื่องจากตัวหนักนะกินเยอะไปหน่อยช่วงนี้นะดู <laughs> ลุกยาก บอกแล้วใส่ชุดว่ายน้ำมาไม่ได้ผิว
กูบอกเลยไปเปลี่ยนชุด ลุกไม่ขึ้นเลย
<laughs> ด้วย อ้วนเหลือเกิน กินเยอะช่วงนี้มึงอ่ะ
โอ้ยปวดกราม
ดู คนนิ่งงอนเป็นสง่าเหลือเกิน
อ้าว โอ้โหเสียดายครับซิก
เอาโดนฮะ ชาร์จช็อตไปฮะ
สแตนไม่โดนเสียดายชาร์จช็อตไม่โดนครับ
ไม่โดนฮะ
Arrow Shower อ้าวไม่โดนครับ
เอาไม่โดนฮะ
โอ้ยกันดิเมนเซียครับ
ผมว่าโดนแล้วล่ะ นั่นไง
โอ้ ปุงปุยเลยเกิน
เฮ้ยแต่มา <laughs> อ้วนลุกไม่ขึ้น
เอาละเอาละ
เรียบร้อยฮะ
บอกแล้วใช่ไหมให้เปลี่ยนชุด
<laughs> นอนพุง
ปุยเหลือเกิน
นอนพุงพุยเลย บอกแล้ว
หนัก หนัก
บอกแล้วฮะ แต่งตัวแบบเอวดีๆมานี่รับรองพริ้วกว่านี้เยอะ
นะฝั่งนี้น่าจะส่งคุณเจมส์นะฮะเจมี่เจม
จิมมี่จิม จิมมี่จิม
อาชีพอะไรครับ อ๋ออีเลสตานะฮะ
จิมมี่จิมป่ะ ชื่อจิมมี่จิมหรือเปล่า
โอ้โห
เฮ้ยรู้สึกอาวุธนี้ผมไม่เคยเห็นอาวุธอะไรวะ
มันคือว่าอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเทป
ไม่ได้นะ
โอ้โหแต่ตอนนี้โดนกงล้อปั่นไปแล้วครับ
โดนนะ นี่ก็เลื่อนรถ
โอ้เอเลแกนสตอมครับไม่น่ารอดครับโอ้โหครึ่งหลอด
ผมว่าโดนแล้วล่ะถ้าไม่หลุดออกมาก็โดนยาวอ่ะ
โอ้โหเจเนอรัลดันเบดครับมับเขาให้โอ้โห
ดูนะ
การโหลดนี่เล่นโหดมากเลยครับคุณก้อง
อืมใช่ครับ
พิ้วมากเลยครับ
แต่ผมเด็ดตาที่แล้วที่เขาแพ้นะหรือเปล่า เขาแหลกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับแต่แบบนี้น่าจะเอาจริงแล้ว
เออ ไม่ออมแล้วฮะ
โอ้
ตานี้ไม่ออมมาแมตช์นี้ ถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของเขาแล้วนะ
แมต แมตเสียตังค์นะ <laughs> แมตนี้
แมตช์เสียตังค์ อันนี้แมตช์ได้แมตช์เสียเลยแบบนี้
แมต <laughs> โดนผีกัดครับ
เฮ้ยผมว่าโหดเกินไปแล้วนะ รู้สึกว่าลดเลือดเยอะเกินละ
โอ้โหดูครับคุณกาหลวงครับโอ้โหปั่นเอายาวครับอุ้ยเฮ้ย
นี่แหละ โอ้ตายฮะ เก็บ3ฮะโอ้โหสุดๆฮะ
เก็บสี่ดิ
นมตั้งมาเลยฮะ
เก็บสี่แล้วกาหลวง
เอาเลยเอาเลย
เออ
โอ้โหแต่ชอบชุดนางจริง
โห นี่ครับต้องชุดอย่างนี้ครับผิวแล้ว
ต้องชุดอย่างนี้พริ้ว
ไม่หนักตัว
ปุ้มปุ้ยอะไรคุณ
ไปใส่อะไรก็ไม่รู้ หนักพุงเลยลุกไม่ขึ้น
กระโดดตีลังกา
อาร์เมอร์เล็กนะครับ
สังเกตได้ฮะ sniper ที่ใส่ชุดหมีนี่จะตีลังกาต่ำ จะตีลังกากระโดดไม่สูงอ้วน
<laughs> อ้าว การหลัวโดนมามึนครับโดนสตันจิน
อ้าวอันนี้ตัวนี่หรือเปล่าฮะเกียร์มาสเตอร์ที่แมตช์แรก
ที่โชว์ฟอร์มปีดไปครับ
โหดหรือเปล่าฮะ อ๋อ
มาดูว่าแมนนี่เขาจะปีดได้แค่ไหนครับ โอ้โหไม่ตันครับ
อ๋อ
อ้าว
ผมว่าถ้าการีพลาดครั้งนี้นะผมว่าน่าจะเสียแล้วล่ะถ้าพลาด
แต่การหลัวก็ตัดเลือดได้เยอะอยู่ครับ
ว่าเริ่มโยนป้อมนะฮะ เอาฮะ เริ่มออกฮะ
เกิดการออกเล็กน้อยฮะ
เริ่มเซ็งเริ่มเซ็งเริ่มเซ็งอย่างนี้ตังไม่ได้
<laughs>
เริ่มเซ็ง
โอ้โห
ลุ้นนะ
โอ้โหการเดบินเซียครับโอ้โหยาวครับยาวครับ
ถึงแล้ว แล้ว ยาวแหกทางนะฮะ
โอ้โหแหวกครับอ้าวโดนใบแล้วครับคุณก้องครับยังไงครับ
ไป ผมว่าโดนแล้วล่ะ
โอ้ เป็ดมาเป็นล้าวครับ
คุณบอสคุณบอส
<laughs>
คุณบอสมันไม่หลุดคุณบอส
เป็ดมาเป็นล้าวเลย หลบยังอ้าว
หมด เรียบร้อยครับอันย้องไปหนึ่งทีแค่อีดำฮะดูตาด้วยดูตาดูตา
<laughs> เจอเป็ดนี่ต้องหลบยังไงครับคุณก้อง
คือทำใจฮะ โดนแล้วโดนแล้วก็ทำใจฮะ
<laughs> นี่ครับ การหลวงบอกโดนใบสี่รอบให้พ้องเล่นอ่ะ <laughs> กูไม่ได้กด skill เลย
ไปวิ่ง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 เลย คุณนึกว่าตำรวจบุกบ้าน
<laughs> ฝั่ง
มีเรียกเสียขวัญ
รองแชมป์ส่ง
มีเรียกเสียขวัญเล็กน้อย
โลกาชิลงมานะครับเป็นอิเลสซา
โหดอยู่นะตัวนี้
โอ้คนนี้นี่ไอดอลผมเลยครับ
เนี่ย อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยแบบแมตช์ที่แล้วเฮลฟอร์มโหดมากเลยนะ
ใช่ครับ อ้าวยาวครับ
ผมเห็นจ้องอยู่ เคลียร์อยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห
แอบเคลียร์อยู่เล็กน้อยนะกรรมการก็บ่ายเบี่ยงได้เหมือนกันนะ
โอ้โห <laughs> เอา ลงไม่ขึ้นแล้วครับจังหวะนี้อ้าวมีโอ้โหมีโชว์สเต็ปนิดนึง
อ้าว ว่าถ้าไม่หลุดนี่ยาวฮะต้องหลุดให้ได้ฮะน้องแว่น
น้องแว่นก็ตอนนี้ครับ อ้าว
ยังไงฮะไม่หลุดฮะยังไม่หลุดฮะ
โดนโลกาชิต่อเจนครับ
ยังไม่หลุดฮะ ยังได้อยู่เรื่อยๆฮะยังต่อ damage ได้เรื่อยๆเรียบร้อยฮะ
โอ้โห
ขาดฮะ
นิ่มๆเลยครับ
ไปสี่รอบ
ก็จบไปนะ ทีมรองแชมป์ก็ชนะไปนะผู้ท้าชิงก็
ครับผม
โอดได้ตังค์นะ
ทีม
<laughs>
<laughs> คุยอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวชีวิต